สองพันสองร้อยสี่ หลังจากสมเด็จพระนารายณ์ขึ้นครองราชย์ได้เพียงสี่ปี เกิดความวุ่นวายในพม่า เมืองเชียงใหม่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของพม่า เริ่มระส่ำท่าน ที่จะนำกองทัพเข้าตีเชียงใหม่ และผนวกเป็นแผ่นดินเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยา ที่สำคัญ เรายังได้ร่วมพระนมกันมาแต่เยาว์วัย เราต้องการให้ท่านเป็นแม่ทัพ นำกองกำลังไปตีเชียงใหม่ในคราวนี้
บัญชาศึกไม่ได้ประสิทธิภาพพระพุทธเจ้าข้า
ท่านออกยาโกษาธิบดี ท่านมีความคิดเห็นเป็นเช่นไร
ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมขอลองถืออาญาสิทธิ์จัดทัพดูก่อนพระเจ้าค่ะ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงพระราชทานพระแสงอาญาสิทธิ์ ให้จัดทัพตามประสงค์ เมื่อไพร่พลทั้งปวงเห็นออกยาโกษาธิบดีเหล็ก บังคับบัญชาอำนาจเด็ดขาด จึงพากันยำเกรงกันทั่วหน้า บัดนี้เราขอแต่งตั้งให้ท่านออกยาโกษาธิบดีเป็นแม่ทัพใหญ่ ออกยาวิชิตภักดีเป็นหลวงยกกระบัตร ออกยาสีหราชเดโช เป็นทัพหน้า ออกยาสุรสงครามเป็นทัพหลัง พวกท่านจงยกกองทัพขึ้นไปตีเชียง พุทธศักราช สองพันสองร้อยห้า หลังจากผนวกเมืองเชียงใหม่ได้สำเร็จ โอ้ละโวเมืองหลวงเก่าเราครั้งก่อน ลองมองย้อนกลับไปในอดีต อาณาจักรอารยธรรมความประณีต ถูกกรีดเฉือนทิ้งไว้กว่าสองร้อยปี หลังจากที่เมืองละโวหรือลพบุรี ถูกทิ้งไว้ให้เป็นเมืองหลวงที่เหลือแต่
ที่ขุนหลวงนารายณ์ทรงมีพระเมตตาทำให้ลพบุรีของเรากลับมาสวยงามและรุ่งเรืองดังเดิม
ดูสิพวกหล่อน พระองค์ทรงให้ช่วยกันบูรณะทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเคารพบูชา วัดวาอาราม ไม่ว่าจะเป็นศาลสูงหรือศาลพระการ ตึกคชสาร วัดไล และยังให้เหล่าทหารช่วยกันเก็บรวบรวมพระพุทธรูปหินทราย ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง มารวมรักษาไว้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ข้าก็เห็นว่าถนนหนทางเริ่มสะดวกสบาย ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าอาบน้ำใช้ดื่มใช้กินทำอาหารการเกษตร มันดีไปหมด เพราะระบบการวางท่อประปาของพระองค์
กำแพงเมืองเอ่ย คูคลองเอ่ย การศึกษาศาสนาและการค้า
ไอ้การค้าที่หล่อนพูดถึงอยู่นี่ หล่อนรู้หรือไม่ว่ามันสะท้อน
มันเอื้อต่อชาวต่างชาติ ทำให้มีชาวต่างชาติอยู่บนแผ่นดินเกินความจำเป็น
ข้าว่ามันวางแผนที่จะขึ้นปกครองอยุธยา โดยใช้พระปีเป็นหุ่นเชิด
ข้าก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน เราจึงต้องช่วยกันขัดขวางแผนการของไอ้ฟอลคอน
เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ คณะราชทูตฝรั่งเศสชุดที่สอง นำโดย ซิมอง เดลารูแบร์ และหยาม เดินทางจากเมืองแบรส ประเทศฝรั่งเศส ถึงราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ และเข้าเฝ้าถวายพระราชสาร ณ พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาท สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนตำแหน่งให้คอนสแตนตินฟอลคอน จากออกพระฤทธิ์กำแหงเป็น ออกยาวิเชยน ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงออกทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง อย่าทำร้ายไอ้เตี้ย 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 กลางเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พระปีถูกสำเร็จโทษ เกิดอะไรขึ้นกับพระปี เกิดอะไรขึ้นกับรัชทายาทผู้อ่อนโยน ใครทำร้ายพระปี ใครทำร้ายแผ่นดิน คราใดที่สมเด็จพระนารายณ์มีความกังวล หรือร้อนพระทัย พระองค์จะทรงนำหลักของพุทธศาสนามาเป็นเครื่องมือที่จะค้นหาความจริงเพื่อสงบจิตภายใน เพราะพระองค์มีความตั้งมั่นกับพุทธศาสนาที่ว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความรู้ ความจริง อิสระเสรีภาพ และสันติภาพ เป็นศาสนาแห่งอเทวนิยม พระองค์ทรงมีศาสนาพุทธเป็นเหตุแห่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พระองค์ทรงเสด็จพร้อมด้วย เจ้าฟ้าศรีสุพรรณ กรมหลวงโยธาทิพย์ และเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ณ ตึกพระเจ้าหาว หอพระประจำราชวัง อนุสรณ์สถานแห่งการผลัดแผ่นดิน
ไปฉี่ป่ะ ไปฉี่ป่ะ เดี๋ยวรอนั่งรอนี่นะ